แป๊บนึง มาเขาจะสกัดมือ หนึ่ง สอง สามอุ้ยตื่นนี่ไงตื่นแล้ว กว่าจะตื่นเอาดี รหัสไอ้ดำนี่โดดดวงโคตรเฮงสวยเลย จงตื่น นี่ก็สวยอ่ะเขาชอบอ่ะตอนที่มันสกัดเงาติดอ่ะเป็น cutscene
ลงอีกไหม
ลงอีก มาดูว่าเราจะได้ เอส เอส ไหมถ้าเกิดได้ เอส เอส นี่คือสุดยอดเอาให้ได้ S ตัวเดียว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา อยู่คนละเซิร์ฟกันนี่หว่า
เอาเชิญมาดิ
ของพวกนี้มันทำอะไรได้วะ เดี๋ยวนะ เอาไปได้อย่างเดียว
สร้างอย่าง
สร้างแล้วเข้ามา
ไม่เห็น
ฮะเดี๋ยวเป็นเพราะเขาเอา item ใส่เหรอแฟนเข้ามาดิเห็นปะ
ไม่เห็น ไม่ขึ้น
มันแฟนสร้างสิ
มาสร้างแล้ว
มันบักมั้งไปเลย ไปไป เขาคิดอยู่ว่า เอ่อ เกมพาส รหัสนี้เขาจะแลกอะไรดี เอาอะไรดีวะ แล้วตอนนี้ที่จำเป็นคืออยากจะ ไปตีเบลู น่าจะต้องเอา game pass ไอ้นี่ เพิ่ม unit สามตัว ดีไหมเนาะ damage จะได้พอ มาแล้ว นี่ คาร์ซีน ตายซะ ติดไหม ไม่ติด ติดตัวเดียว
โหอันเดียวค่าส่งแอร์สิบเก้าบาท เออตอนนั้นมันมาสองอันนี่หว่า สามสิบเอ็ดกรัมสามสิบเอ็ดหาร
ไปไปไป
สามเอ็ด หารสองสิบห้า ค่าส่งแย่ สิบห้าสิบหก สิบหก เออค่าส่งแค่สิบหก
เวลาที่เขาอยากให้แฟนสั่งเขาอยากให้แฟนจ่ายเลย
แบบ โอนเลยอะเหรอ
ใช่ จ่ายเลย แม่จะได้ไม่ต้องจ่าย
รำคาญเงา อืม
เอ้ยเธอ ขอเป็น เอส เอส ได้ไหม ติดแล้วข้ามแรงเป็น เอส เอส ไปเลยอย่างเงี้ย จะได้ใช้ จะได้เอาไปเล่นเลย เอส เอส ไม่ติด
อืม
ห้าร้อยสามสิบแล้วตัว
อืม
ไปไปไป แล้วเข้ามา เอ๊ะ ไม่ตายเหรอ ว่าแล้ว อืม ตีไม่ตาย มาแล้ว จงตื่น อ่า ตื่นตัวเดียวอะดิ ได้แค่ตัวเดียวเองเหรอ แฟนต้องตีบอสด้วยหรือเปล่า ไม่รู้แฟนได้ตั๋วด้วยหรือเปล่า
เออเขาไม่ได้ตีเลย
แฟนน่าจะต้องตีบอสด้วยเดี๋ยวไม่ได้ตั๋ว ใช้มีดตีอย่างเดียวก็พอแล้ว ไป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  อืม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  แฟนป้า เอาแฟนเอามีดตีมัน แฟนมีดตีมัน เอาพอแล้ว ขอสัก จง ไม่ตื่น น่าจะลงได้อีกรอบหนึ่ง ติดยากมาก แรงเอสในรหัสนี้
ไม่มีแล้ว
อืมไปแล้วเหรอ อ๋องั้นเกาะมดก็เกิดแล้วเด็ เลเวลยังไม่ได้ฟาร์มเลยอ่ะ ตีไม่ได้อะ เนี่ย ยังไม่ฟาร์ม เขาจะเอาอะไรดีวะ ถ้าเกิดเขาเอา อันนี้มันก็จะได้เลยถ้าเกิดเขา เพิ่ม unit ดีกว่ามั้งเก็บไว้แล้วก็เอาเพิ่ม unit อย่างเดียวเลย เอาเพิ่มเงา เก็บไว้อะ ไปมานี่ไปช่วยเขาฟาร์มเวลหน่อย เกาะโคเวอร์ เฮ้ยตีเขาอยู่นะงั้นเข้าไปตียูโน่เลยแล้วกัน แฟนมายัง
ฮะ ไปตีเลย
ไปช่วยเขาสิ ทำอะไรอยู่
เขากำลังดูดาบอยู่
ระดับเกาะแรกอะนะ
อืม
เกาะแรกดาบมันไม่แรง ถ้าจะซื้อไปซื้อดาบที่โจโจ้นู่น
ไม่ตอนนี้กำลังเคลียร์ดาบอยู่ ในกระเป๋าดาบเยอะเกิน
อ๋อไม่ต้องเคลียร์ยังไงมันก็ไม่มี เต็ม คือมันเก็บได้ไม่จำกัดน่ะ
ไม่เป็นไร มัน
เคลียร์ไปก็เท่านั้นแหละเพราะว่ามัน
ลกป่า
drop ทุกครั้งที่เราลงเกต ยิ่งเป็นเกรดก่อแรกยิ่งมีโอกาส drop ง่ายมันก็ drop เยอะ ปล่อยงั้นแหละ
อืมแบตเขาจะหมดแล้ว เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาชาร์จแบตก่อน
ครับ